สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่าน เออ แปลงที่หนึ่งก็มีการช่วยเหลือกันจริงหรือเปล่าครับ ตอนนั้นก็ถูกกันครับก็ช่วยเหลือกันจริงแหละครับ <laughs> แล้วมันจะมีที่หนึ่งไร่ได้ยังไง เออมันจะมีที่หนึ่งไร่ได้ยังไง เอ้า มาเปรียบเทียบกับทุกวันนี้แหละครับ เอา ในมีในเมื่อมีเรื่องมีราวมีปัญหากันแล้วทีนี้อาจจะช่วยไหมครับ ฝันแหละครับ <laughs> ฝันแหละครับ แล้วทำไมไปชี้ถึงจุดนั้นครับ เออใครไปเซ็นเป็นพยงพยานด้วยนะเอาเรียบร้อยแล้วนะ ผมบอกไว้เลยนะ นะครับนะมันเป็นแบบนั้น นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออ มันเป็นแบบนั้น อ่ามันก็มีแค่หนึ่งไร่แหละครับอ้าวลงมาสักกี่ชุดทีนี้ ออกมาเยาะเย้ยออกมาพูดจาถากถางเขาทีนี้ ลงมาสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งทีนี้ เออ นะครับ ว่าตัวเองได้สิทธิ์อย่างนั้นตัวเองได้สิทธิ์อย่างนี้ ถ้ามึงได้สิทธิ์มึงไปรับสารภาพส้นตีนอะไร ถ้ามึงแมนพอทำไมมึงไม่รับสารภาพตั้งแต่ชั้นแรกทำไมมึงไม่ชี้จุดไปด้านบนเลย อันนี้เหรอ มึงแมน เออถ้าแมนจริงจะไปชี้ทำไม ชุดแรกนะแค่หนึ่งไร่ทำไมไม่เดินขึ้นไปนู่น เออ นะครับทำไมไม่เดินขึ้นไปนู่นอาจำนนด้วยหลักฐานไงครับ ก็เลยยอมรับสารภาพ <coughs> นะ เออก็ยอมรับสารภาพบนอะไรครับชั้นศาลทีนี้ มันเป็นแบบนั้น นะครับ แมนตรงไหนครับถามหน่อยสิคำว่าแมนเอาดันดันห้าร้อยไลค์นะ ความแมนมันตรงไหนครับ <laughs> อ่าชุดที่หนึ่งลงมา ชี้แค่หนึ่งไร่ ชุดที่สองก็อีก ชุดที่สามชุดที่สี่ถึงเสด็จน้ำ ถึงจบไง แล้วสิ่งที่สำคัญไม่มีใครกล้าแจ้งความกล่าวโทษ นี่แหละครับมันเห็นได้ชัดทีนี้ นะ งบประมาณแล้วก็เบี้ยเลี้ยงลงมามันไม่ใช่ธรรมดา ค่าน้ำมูกน้ำมัน เออ นะครับ นี่แหละครับ ถ้าไม่มีหลักฐาน เอาผิดไม่ได้กับคำพูดของมัน อันนี้จำนวนด้วยหลักฐานไงครับ ทั้งคลิปทั้งวิดีโอ มึงทำตัวมึงเอง อยากอวดอยากอ้างไง ว่ากูไม่ได้สร้างพญานาค กูทำการเกษตร <laughs> เห็นไหมล่ะ จะโทษใครได้เลยก็โทษตัวเอง นะครับ กูไม่ยอมผิดคนเดียวพอโดนมาแล้ว กูไม่ยอมผิดคนเดียว <laughs> อารันดานห้าร้อยไร่นะกูไม่ยอมผิดผู้เดียวแม่บัดนี้ อ่าที่ด้านบนของกูขึ้นไปอีกก็โดนด้วยทีนี้ <laughs> เห็นไหมล่ะ อ่าบอกว่าอะไรเจ้าหน้าที่เป็นคนชี้เองใครจะไปชี้ถ้ามึงไม่ชี้ถ้ามึงไม่บอก <laughs> นี่ไง แล้วภาพนั้น ไปหาบักทนวยได้ยังไงเอา เออเขาลงพื้นที่ปั๊บแล้วบักนี้มาเล่นทันทีเลยทีนี้ อืมถ้าลูกความมึงผิด มึงก็จะร้องพวกนี้ด้วยเห็นไหมใครเป็นคนส่งภาพ ก็มันนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอย่ามาพูดว่างงว่างงนะ นะครับ เห็นไหมล่ะ คนที่สร้างความเดือดร้อนสร้างแต่ความวุ่นวาย ยายอ้อยไปแล้วมีอย่างอีกเนาะหมู่บ้านเจ้ามีเรื่องตื่นเต้นได้ทุกวันเนาะไว้ตื่นเต้นแล้วเขาจะฆ่ากันแล้วนี่ไม่รู้ <laughs> เออนะ นะเขาจะฆ่ากันแล้วนี่เขาจะนีระเนรเทศสองตัวนี่หนีแล้วนี่ <laughs> อ่ามันก็มีนี่ครับไส้ศึกนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านหนอนบ่อนไส้นะครับเป็นคนส่งข่าวส่งข้อมูลให้คนมาทำร้ายคนในหมู่บ้านตัวเอง <laughs> จะเอาไว้ทำไม นะเออจะเอาไว้ทำไมครับเอาดันดันห้าร้อยไลค์ <laughs> ส่งข่าวให้คนด้านนอกนะครับมาทำร้ายคนในหมู่บ้านตัวเอง นั้นก็จะบอกว่า นี่ กูไม่ได้เป็นคนร้องเรียนนะจะมาโทษกูไม่ได้นะ <laughs> นี่ดูดูรายชื่อลายเซ็นที่กูเป็นคนร้องเรียนหรือเปล่า <laughs> อ่าวันนี้หยุด คอยดูช่างตั้มทั้งวันเลยใช่ไหม อ่ามันเป็นแบบนั้น แล้วก็ชาวบ้านนะครับก็มีโอปากทรงปากเสียงกันโสเลกัน นะครับนะ เป็นหยังยังมาลองชาวบ้านชาวเมือง คนนำกันบะนี่อืมทั้งๆที่เขาไม่ได้เล่น YouTube ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีปัญหากับมึง คอยโดนไปด้วยทีนี้ นะ เออ ตั้งแต่คดีหลักคดีใหญ่แล้วนะครับสร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างแต่ปัญหา นะ นะครับไม่ได้สร้างอะไรคุณงามความดีให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนนอกจากการสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวาย นะ เออมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ แล้วการที่ไปถ่ายเขาเล่นไฮโลหนึ่งคืออะไรครับอยากให้ผู้นำคนเก่านี่ออกจากราชการออก ออกจากตำแหน่งไง นะครับ เออเพราะไม่อยากให้อะไรครับ มาอยู่ข้างพ่อพระเอก อ่าเห็นไหมครับ มันมีเหตุผลนะครับในการกระทำของเขา ตอนนั้นก็ถูกกัน ถูกกันและอาก็เอาผู้นำคนนี้คนใหม่เข้ามา เออช่วงนั้นก็ถูกกันตอนนี้ก็ทะเลาะกัน นะครับ เออ ผมก็ยังพูดว่าเอ้า ทำไมอะไรครับชุดที่หนึ่งทำไมถึงมีการตรวจแค่นั้นเอ้าช่วยกันจริง อ่าช่วยกันจริง คิดว่ามันจะจบมันไม่จบครับ เพราะคุณไม่ท้าให้ทำให้มันจบไง เออเพราะคุณไม่ให้มันจบไง อ่าแล้วเวลาพ่อพระเอกหรือแม่นางเอกโดนมีใครมาช่วยไหมครับ ถามหน่อยสิ แล้วเขา เอาคนอื่นมายุ่งมาเกี่ยวไหมไม่ เออคนอื่นโดนล่างเหไม่มี เขาไปชี้ว่าอ้าวคนนั้นคนนี้ผิดไม่มี นะครับ ไม่มี อืมทำไมถึงช่วยอีส้นตีนนี้ อ่ะเพราะคุณมีอคติกับพ่อพระเอกแม่นางเอกไง เห็นไหมล่ะ นะครับ ถ้าไม่มีอคติในการที่เขาเคลื่อนย้าย พญานาคไปคุณมาถ่ายทำไม เออมาเล่นเขาทำไม จะจองล้างจองผ่านเขาไปถึงไหนที่นี่ ใช่ไหมล่ะ ให้เขาไปแล้วก็ ให้เขาไป เอออันนั้นยังไม่เรียบร้อย อันนี้ไม่เรียบร้อยอ้าวคุณเป็นศาลเหรอครับ คุณเป็นใคร เออเขาก็ทำตาม ทุกสิ่งทุกอย่างกับ ศาลสั่งนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนยงเคลื่อนย้ายมันยังไม่ครบอะไร มันยังไม่ครบกำหนดไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเหลืออีกตั้งสองวันไง เขาย้ายไปแล้วก็อะไรครับ ก็ต้องมาเก็บทีหลังมาเคลียร์มานั่นมานี่ใช่ไหมล่ะ นี่ไง มันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้ไปช่วยเหลือมันเป็นยังไงทีนี้ มันเล่นกลับทีนี้เห็นไหม เออชาวนากับงูเห่า นี่แหละครับ ชาวบ้านกับงูเห่า มันเลี้ยงไม่เชื่องหรอกครับคนแบบนี้ สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความวุ่นวาย นะ อืม อันนี้กรรมเว้นเลยแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเห็นใครดีบ้างล่ะตอนนี้ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหัวสักคนครับ อ่า มันยืนยอสรรเสริญไหมที่คนที่เคยช่วยเหลือมันทีนี้ไม่ อืม ไม่ได้เห็นหัวหัวใครทั้งนั้น อืม มันเป็นแบบนั้นอย่าอคติครับ เห็นไหมล่ะ ชัดเจน ผมไม่อยากพูดมากนะครับ <laughs> เออ ใครมาช่วยล่ะ เราก็แก้ปัญหาของเราเองในฐานะเราเป็นเจ้าของที่ดินโพะนี่ก็วิ่งตลอดนะ โดนเขาเล่นงาน เอาเขาร้องเรียนเขานั่นเขานี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเสาไฟฟ้า น้ำบาดงบาดาลเห็นไหมล่ะ มาทุกหน่วยงานเลยนี่ พวกมึงโดนนิดหน่อยเป็นยังไงทีนี้ แตดสั่น เป็นไง